โอเคนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Pokemon TCG นะครับ แล้ว product ของไทยเนี่ยกว่าจะออกนี่ก็ล่อไปปลายตุลาเลยนั่นเองครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามา แกะเจ้าสองอย่างนี้กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างเล่น Pokemon TCG กับน้องชายผมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าถือเป็นความ nostalgia อย่างหนึ่งแล้วกันครับสำหรับการ์ดเกมอย่างเจ้า Pokemon TCG นะครับและในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสแกะเจ้า Pokemon TCG ของฝั่งอิงสักทีนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณร้านที่ผมไป pre มานั่นเองครับซึ่งเป็นเพจ Facebook นะครับก็คือ Apex Collectible นั่นเองครับถึงแม้ว่านะครับตัวพ่อค้าเองนะครับจะตอบข้อความในรูปแบบของ Google Translate ก็ตามเถอะนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องขอบอกตามตรงเลยนะครับว่าของที่ส่งมาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแพ็คมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณร้าน Apex Collectible มากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเปิดของอิงก็ลองทักไปถามร้านเขาได้นั่นเองนะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook และก็ลิงก์ของ Shopee ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าผมจะทำการแกะทั้งสอง Product ของเจ้า Celebration Pack นั่นเองนะครับอย่างแรกก็คือ Elite Trainer Box นั่นเองนะครับซึ่งเป็นซองสุ่ม booster ที่พร้อมกับ Accessory สำหรับมือใหม่ที่จะเล่น Pokemon TCG และอยากเปิดซองสุ่มไปในตัวกับเจ้า Premium Figure Collection นะครับที่ให้ซองสุ่มเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่ารอบนี้นะครับมันจะแถม figure อย่างเจ้า Pikachu VMAX สุดน่ารักไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็ยังให้ promo การ์ด Pikachu V กับ Pikachu VMAX อีกด้วยนั่นเองนะครับและแน่นอนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามา Unboxing เจ้า Celebration Pack กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา Unboxing กันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยครับ Elite Trainer Box นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับทั้งสอง Product นี้นะผมจะแกะตัว Product ออกมาก่อนครับแล้วซองเดี๋ยวจะเปิดช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากจะไปดูช่วงเปิดซองจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้คลิกไปตรง chapter ที่ผมโน้ตไว้นั่นเองครับก็จะไปสู่part แกะซองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เรามาแกะ Elite Trainer Box กันก่อนเลยแล้วกันนะครับคัตเตอร์ อ่านี่ครับ มาแล้ว ผิวสัมผัส ด้านๆแบบพรีเมียมของเจ้า Elite Trainer Box นะครับ อืมถ้างั้นเดี๋ยวขยับให้มันสูงขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ก็นั่นแหละครับก็คือ Elite Trainer Box นั่นเองนะครับ ก็เหตุผลที่ตั้งอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้เห็นถึงการตั้งกล่องได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเปิดซองเรากลับมาเป็นมุมเดิมนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยเลยนะกับ Elite Trainer Box นะครับ อย่างแรกนะก็คือหนังสือนะครับที่บอกว่าชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์และก็เอกลักษณ์ของ เจ้า Elite Trainer Box เลยนะครับที่จะบอกว่าแต่ละชุดมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะครับกับอย่างที่สองนะครับก็คือสิ่งที่ผมอยากได้เพียงอย่างเดียวกับเจ้านี่นะครับก็คือกล่องนั่นเองครับกล่อง Elite Trainer Box ค่อนข้างที่จะพรีเมียมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆโดยส่วนตัวผมนั่นเองนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าลวดลายของเจ้ากล่อง Elite Trainer Box เนี่ยจะเต็มไปด้วยเหล่า Starter ของทุก gen เลยนั่นเองนะครับตามเงาสะท้อนขาวๆจากหลอดไฟที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับก็จะเป็น Starter ของทุก gen เลยนั่นเองนะครับโอ เค ออกอ่านั่นแหละ อย่างแรกนะครับก็คือ เจ้านี่นะครับก็คือ rulebook นะครับซึ่งเป็น rulebook ภาษาอังกฤษนะครับแน่นอนว่าทุกคนก็สามารถอ่านกันได้นะครับกับเจ้านี่นะครับก็คือลูกเต๋ากับตัวนับ damage นั่นเองครับก็เป็นเต๋าสองแบบครับตัวแรกก็เป็นตัวนับ damage นะครับกับตัวที่สองก็เป็นลูกเต๋าธรรมดาแหละครับชุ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 บว้าวอันนี้คือลูกเต๋าธรรมดานะครับเป็นลูกใสๆแล้วก็สวยมาก กับอันนี้เป็นลูกเต๋าตัวนับ damage นะครับก็เป็นคู่ขี้ร้อยสองร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับก็เอามาใช้เล่นได้นะครับเอามาใช้แข่งได้นะครับต่อมานะครับก็คือเจ้านี่เลยครับก็คือ Energy นะครับอันนี้ผมขอไม่แกะนะครับเพราะเดี๋ยวมันรกเกินไปนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ sleeve ครับ sleeve ของ โปเกมอนยี่สิบห้าปีนะครับที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยสวยงามมากสีดำสวยจริงๆและ ที่คั่นการ์ดนะครับที่เป็นกระดาษแข็งนะเป็นที่คั่นการ์ดกระดาษแข็งไม่ได้เป็นพลาสติกแต่อย่างใดนะครับที่มีด้านสีดำนะครับเป็นลายปิกาชูยี่สิบห้าปีกับอันนี้ก็เป็นรวม starter นะครับอีกรอบหนึ่งครับเป็นลวดลายที่สวยมากกับเจ้า โลโก้ปิกาชูยี่สิบห้าปีนั่นเองครับเป็นที่คั่นนะครับต่อมานะครับเป็นตัว ติดสถานะนะครับพวกพิษกับไหม้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็น แข็งๆนะครับและแน่นอนครับว่าอย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือเจ้านี่เลยครับ promo เก็กโคงะโกสตาร์นั่นเองนะครับ แม่สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับเนี่ยอยู่ใน seal ไปก่อนนะจ๊ะน้องรัก โอ้ ว้าว หอมหอมมากเลยอยู่ในซีลยังหอมเลยคิดดูเลยคือไม่รู้ว่ากลิ่นกล่องหรือกลิ่นอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ หอมกลิ่นกล่องยังหอมมาคิดดูกัน <laughs> มา ต่อไปต่อไปอะไรดีต่อไปก็ที่เหลือก็คือซองสุ่มแล้วก็โค้ดของ pokemon TCG ออนไลน์นะครับและแน่นอนว่าอย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือเจ้าพวกนี้ครับซองสุ่มนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็คือซองสุ่มนั่นเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วยซองฉลองยี่สิบห้าปีทั้งหมดสิบซองนะครับแล้วก็ซอง booster ปกติเลยก็คือซองของโปเกมอนนะครับซึ่งก็เศษซองละมั้งเพราะว่าผมเชื่อว่าพวกนี้ไม่น่าจะเปิดได้ของดีอะไรหรอกครับท่านผู้ชม ก็ นี่ครับซองยี่สิบห้าปีสิบซองนะครับแล้วก็ซองของ booster หลักของโปเกมอนนะครับที่มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไอซองพวกนี้เก็บแกะช่วงท้ายคลิปนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันนะครับ ต่อมา Premium Figure Collection จริงๆอ่ะชุดเนี้ยผมอยากได้แค่ตัว figure ของเจ้า G-Max Pikachu นะครับแต่ว่าทำไงได้ครับในเมื่อเราแกะเพื่อที่จะเปิดซองฉลองยี่สิบห้าปีเวอร์ชันอิงนะครับเราก็ต้องแกะมันออกมานั่นเองครับต่อให้ถึงแม้ว่าผมจะเก็บเจ้าปิกาชูตัวน้อยไว้ใน seal ก็เถอะครับไอ้จู้เอ๋ย เออชะ โอ้ อ๋อ โอเค นี่ครับ Premium Figure Collection นะครับ แล้วก็ แกะออกมานะครับ การ์ดจะเสียหายป่าวะเนี่ย แกะออกมาอย่างเงี้ย <laughs> มา มาลองดูลองดู อ่า ออกมาแล้วครับ กับนี่เลยครับ เจ้า Premium Figure Collection นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาโฟกัสตรงตัวการ์ด promo ก่อนแล้วกันนะครับ ใบแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้าปิกาชู V แล้วกันนะครับ เฮ้ย อันนี้อันนี้ผมที่ stun ไม่ใช่เพราะอะไรครับ stun เพราะว่าการ packaging ของมันนะครับ ดู ดู watch it man watch it look accurate detail damage ไม่มีเลยนะครับ มา Pikachu วี Max เอชนี่ครับ Pikachu วี Max ครับ ผิวสัมผัสนี่ค่อนข้างเหมือนกับ จี อาร์ ของ Vanguard มากเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่า no damage ครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับ เรียกได้ว่า packaging แบบนี้เนี่ยค่อนข้างสุดยอดจริงๆครับ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ พี เอส เอ สิบ bro ลองดมดูก่อนอ๋อโอ้ หอมหอมหอมอยู่ หอมอยู่ หอมอยู่ ว้าว amazing มา อย่างแรกเลยเจ้านี่เลย ไอ้ตุ้ยนุ้ย ไอ้ตุ้ยนุ้ยของผม ที่อยากได้มานานแสนนานครับ ก็คือนี่เลยครับ โมเดล Pikachu วี Max นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าค่อนข้างจะมีมวลสารนะครับ แล้วก็ high quality มากเลยครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าพูดถึงการ์ดโปเกมอนก็ <laughs> ซองสุ่มครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ ซองสุ่มก็ให้มา สาม ซองครับ ที่เป็นซองของ booster หลักนะก็ได้แก่ Darkness Ablaze Vivid Voltage แล้วก็ Chilling Reign นะครับ ที่เป็นซอง booster นะครับ สาม ซอง และก็ Celebration Pack นะครับ หรือแพ็คฉลอง ยี่สิบห้า ปีจำนวน แปด ซองนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า ว้าว ว้าวจริงๆครับ คุ้มค่ามากๆครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันเลยว่าจะได้ของดีอะไรนะครับ และแน่นอนว่าสิ่งที่ผมเล็งนะครับ ไม่ใช่ดอน แต่สิ่งที่ผมเล็งนะครับก็คือคอยคิงสีทองครับท่านผู้ชม <laughs> ใช่ใช่ใช่ฟังไม่ผิดครับ ผมเล็งแค่เจ้าคอยคิงสีทองเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม หลังจากนี้นะครับผมขอเอาการ์ดทั้งหมดใส่ sleeve ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดซอง booster กันเลยแล้วกันนะครับก็นี่นะครับก็เรามาสู่การแกะซองแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็คือ moment ที่ทุกคนรอคอยนั่นเองครับ กับการแกะซองโปเกมอนเวอร์ชันอิงนะครับ ก็เรามาเริ่มจากเจ้าเศษซองก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเจ้านี่เลยครับก็คือ Darkness Ablaze นั่นเองนะครับ โอเค โค้ดเอาออกครับ มา อุ้ย เดี๋ยวรอบหน้าต้องใช้กรรไกรแล้ว ไม่นึกว่าการ์ดมันจะบอบบานขนาดนี้นะครับ ก็เริ่มจาก Grimer ครับ Galarian Darumaka ครับ Sentret Rowlet Skwovet Mister Mime ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเซเรนาครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ สองต่อมาครับ Battle Style นั่นเองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมชวบ ชึบ พลังงานธาตุน้ำนะครับลูซิโอนะครับเวนพีเบลอินดีดีฮอนเอชกลิก้าอิเล็กทริบัสเบลสเปราลองซองครับ และก็ reverse ครับของเลเวลบอลนั่นเองครับ สวยมากและก็ใบสุดท้ายเกลือครับ ต่อมานะครับก็เป็นพวกที่มีสองซองทั้งหลายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากเจ้านี่เลยครับ Vivid Voltage นั่นเองนะครับโอเค พลังจิตครับ หอยทากครับเนซ่าสเวลโล ช้างสนับเฟตพอโนคิต้าโวทรอปร็อกราฟอโรมาเอเนจีและก็อิเล็กทรอสครับ อืม เกลือแน่นอนดูทรงแล้วเอาเป็นว่าเพื่อความว่องไวนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตตัดกรรไกรทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ของเจ้าเศษซองนะครับ มา มา Vivid Voltage ซองสุดท้ายครับ พลังงานไฟฟ้าครับ Aroma Energy ครับกวัติก้าครับสเวโลแฟนฟี่ ยันมะครับเนียวครับ ดูสเกลครับโวทรอปครับ คาโมเรนครับ แล้วก็ใบสุดท้ายแมเนตริกครับ มาครับสองซองครับกับ Darkness Abyss ครับ พลังจิตนะครับอาริดอสครับ กระดิ่งครับโรสทาวเวอร์ทอชิก อารอน ลุคีดี้ วชิวชิ อันนี้ยาแนปใช่ไหมลูเกีย และใบสุดท้ายครับเป็น ไฟแอโร่ครับ เกลือแล้วแหละ ดูทรงแล้ว ซองสุดท้ายครับ พลังงานไฟฟ้าครับ สตีนี่ครับ เฟอร์เรตครับ เยลฮอน พิลิออน ฮิปโปโปทัส เซนเทรต ลาเวตา มอลูพาซิเมียน และก็ มิมิคิวครับ เกลือ เกลือแล้วเศษซอง อืมรู้แล้วว่าต้องเกลือแน่นอน มา ต่อมาครับคือ Chilling Range นะครับสองซองนะครับ มา พลังงานธาตุน้ำ ลีเดียน คาร่า Welcome Lantern สลับเป็ด คอฟเฟงสโกเวตสฟิล อ่า อีกใบหนึ่งสฟิลิกส์ครับ เฟอร์โรครับหมา แล้วก็วีซิงครับซองสุดท้าย ไม่น่าได้ของดี อ่ะ พลังงานธาตุพืชครับ คลาร่าครับ ฮันเตอร์ครับ ฟันเนอรี่ครับ เฮราคอสกลุกคีครับ คอลัมบัสครับ แล้วก็สนีเซล วีโด เฟลเมอรี่ครับ และใบสุดท้ายครับ ทริซิน่าครับ ไม่น่าไปพูดถึงว่ามันเป็นเศษซองเลย เกลือทุกซองเลย อ่ะสิบแปดซองของเจ้า ยี่สิบห้า ปีครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้คอยคิงสีทองหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็เรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมพรึบ ชุบ ก็ได้แก่ไคโอก้าครับ เดียก้า คอส คอสเมียมครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ ศาสตราจารย์โอคิโดะนั่นเองนะครับ มันต้องมีของดีสักใบเลยนะ ไม่ได้พลอยคิงสีทองก็ต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละ มา เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ก็คือเดียก้าครับ เพาเกีย และก็ทีมแมกมากราวดอนครับ ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ก็นั่นแหละครับผมอยากได้ตัวอื่นมากกว่าแหละ แต่ก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือน้องมิวครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ชึบ โค้ด ฟึบ เซเนอาสครับคอสมอกครับเซครอมครับและก็ลูนาร่าครับเฮ้ยแต่บอกตามตรงแล้วลูนาร่าใบนี้เก่งนะถ้าเกิดเวอร์ชันของไทยมานะครับเดี๋ยวผมจะจัด deck ลูนาร่านั่นเองนะครับมันเล่นนะครับมันเก่งจริงนะมันเก่งจริงไม่ใช่ของ rare นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นของ เล่นได้แล้วกันนะครับของบล็อกนี้แล้วกันนะครับมา ชุบกราวดอนเซครอม เช็ดเค เอ้ย What the motherfucking god Look bro Look at it how glossy it is man Damn it Charizard twenty-fifth anniversary ครับท่านผู้ชม โอ้ mother โอ้ ค่อนข้าง perfect ครับไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลย ใส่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 ก่อนใส่ก่อน เช็ดเคเอาไปอวดลูกอวดหลานได้เลยนะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมได้ของดีครับได้ของดีแล้ว charizard charizard twenty-fifth ครับว้าว กุมารทองกุมารทองลูกรัก ปิกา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  ไม่เงยได้ของดีไว้มา เรชิแรมลูเกีย Imposter Professor Oak ครับหรือศาสตราจารย์โอ๊คตัวปลอมนะครับ สวยงามมากนะสวยงามจริงๆ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม แม่งเอ้ย <laughs> มันยังไงไม่หายเลยกับการเปิดได้ลิซาดอนนะครับท่านผู้ชม เคียโยกาเดียกาคอสเมียมลูนาร่าอีกใบครับ เซครอมเยลทัล แมกมาเกลดอนอีกแล้วแล้วก็ yes ใบที่ผมอยากได้ครับ Surfing Pikachu V นั่นเองนะครับหรือจูน้อยโต้คลื่นนั่นเองนะครับ โอ้หอมมากเลยครับ ว้าว ว้าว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  ฟึบเดียก้าครับ <laughs> แพงมาบ่อยเลยเยลทัลคอสมอก Professor Research ครับแล้วก็เดียก้าครับอ๋อลืมไปมีสี่ใบครับก็นะครับ Professor Research ครับ ชุบ คอสเมียมครับเดียก้าครับเซครอมครับแล้วก็รีเสิร์ชครับ ฟุบ ลูเกียครับโฮโอกราวดอนแล้วก็ ว้าว ว้าว Surfing Pikachu วี Max ครับท่านผู้ชม ใบที่ผมอยากได้เอามาเล่นในเวอร์ชันไทยนะครับ มันก็ถึงเวลาแล้วครับกับมิติ Reaction ครับ ก็เรามาเข้าสู่มิติ Reaction กันเลยกันนะครับท่านผู้ชม เออ เฮ้ยปิกาจู นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย โอ้ไม่นะ ว้าว โอ้ว้าว amazing เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับอยู่ในหนังไคจูเลยครับ ถ้าปิกาชูหน้าตาแบบนี้ผมหนีจริงๆแต่ก็เรียกว่าเจ๋งมากๆเลยครับกับนี่ครับ Surfing Pikachu V กับ Surfing Pikachu V Max ครับหรือ Pikachu โตขึ้น V หรือ Pikachu โตขึ้น V Max ครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชม ในที่สุดผมก็ได้เจ้านี่มาครอบครองนั่นเองครับ ใส่แฟ้มใส่แฟ้มไก่ครบแล้ว สิบแปด ซองนะครับ ก็แน่นอนแล้วก็ขอหวังของดีๆ อีกสักใบหนึ่งก็ยังดีนะครับ มา มีอะไรอีกบ้าง ยาเอทัลครับเซเนอาร์สครับศาสตราจารย์โอ๊กตัวปลอมอีกแล้วครับ ใบที่สองแล้วนะครับ แล้วก็โซกาเลโอครับท่านผู้ชม ฟึบ ลูเกีย คอสมอก โดฟันครับ อืม ถือว่ามีขี้เหร่นะครับ แล้วก็โซกาเลโอครับ จะมีของดีอะไรบ้างไหมเนี่ย อยากได้ Shining Koi King อะแต่ลิซาดอนออกให้แล้วอะเซคลอมพาวเกีย มาสามใบแล้วนะ แล้วก็นี่ครับปิกาชูบินได้ครับ Flying Pikachu ครับ <laughs> ปิกาชูบินขึ้น เอตุ้ยนุ้ยเอตุ้ยนุ้ยใหม่แล้วครับ เอตุ้ยนุ้ยมาอีกใบละ คุ้มจริงๆชึบเซเนอาสครับ ลูเกียครับ เดียก้า และก็ จูมาครบเลยมั้งเนี่ย ก็คือเราได้ นี่ครับ ปิกาชูบินขึ้น วี Max นะครับ คุ้มค่าจริงๆครับ ว้าว หอมจริงๆ หอมจริงๆ เรชิแรม เซคครอม ว้าว yes ว้าว นี่ครับ this card is อยากได้เจ้านี่มากกว่าลิซาดอนอีกครับท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว Shiny Koi King Shiny Magikarp Boy ว้าว ว้าว yes damn boy look texture scale perfect condition ซะด้วยครับ สวยงาม สวยงาม และใบสุดท้ายครับ Pikachu base set ครับ เวอร์ชันยี่สิบห้า ปีครับ น่ารัก น่ารัก ลูเกียโฮโอไคโอกาและก็ รีเสิร์ชครับ ว้าว คอสเมียม คอสมอก ไคโอกาและปิกาชู base set ครับ common และแล้วมาถึงซองสุดท้ายครับ เอาจริงๆ stun หลายบล็อกอยู่นะ stun หลายจุดอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับทุกผู้ชม ก็เอ่ออ่ะมาซองสุดท้ายครับ ว้าว เยลโทกราวดอน ไม่ต้องเปิดแล้ว ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งนั้นละ ไม่ต้องลุ้นแล้ว ไปหาขาแม็กเพิ่มใบเดียวพอแล้ว <laughs> Damn it boy เรียกได้ว่าวันคลิปนี้เป็นคลิปที่ดวงดีที่สุดตั้งแต่ผมเปิดช่องมาเลยครับทุกผู้ชม Look base set วีโนซอร์เวอร์ชันยี่สิบห้า ปีครับ ขาดคาแม็กใบเดียวครับ ขาดคาแม็กใบเดียว แล้วก็แน่นอนครับใบสุดท้ายคือซาเชียนครับ ดีมากลูกพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะถวายน้ำแดงให้เลยนะท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากดวงดีครับ หาเจ้านี่มาเพิ่มเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับท่านผู้ชม จะเพิ่มกาชา luck ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Damn boy บอกได้เลยนะครับว่าไม่คิดเลยนะครับว่าผมจะเปิดได้คอยคิงสีทองนะครับในชุดชุดนี้นะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจของผมมากนะครับกับเจ้าคอยคิงสีทองนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นผลประกอบการแล้วกันนะครับก็ถือว่านี่เป็น starter สามตัวแล้วกันนะครับดอนคอยคิงและก็บานะนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าใครอยากดวงดีนะครับก็แน่นอนแล้วก็ไปหาเจ้านี่เลยครับปิกาชู G-Max Figure มงคลใบนี้นั่นเองนะครับก็ล้อเล่นแหละครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าดวงมันมาก็มาแหละครับมาลุ้นแล้วกันครับว่าเปิดซอง ยี่สิบห้า ปีของไทยเราจะได้ของแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับไอจูอ้วนแกต้องมาอยู่ในคลิปกับฉันนะเฮ้ย นะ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 
ปิกาจู
โอเคนั่นแหละครับปิกาจูน้อยก็ตกลงนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพจ Apex Collectible มากเลยนะครับที่อุตส่าห์มอบ Luck และก็คอยคิงสีทองให้กับผมในวันนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ เจ๋งมากๆเลยครับท่านผู้ชมแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย